ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินไปหาเจ้าสัตว์ตัวแรกที่ทำให้เราอยากมาที่สุดนะคะ ข้างในร้านน่ารักมากทุกคนเป็นร้านโยเกิร์ต ที่แต่งน่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือข้างในนะคะ ตรงที่อันนี้จะเป็นด้านคาเฟ่เนาะซึ่งมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก สุดยอดค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแอมเองนะคะ กับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ และวันนี้เราก็อยู่กับ มิสเตอร์บ๊อกบ๊อกนะคะปกรณ์นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันค่ะทุกคน ก็จะเป็นทริป one day trip นะคะ สั้นๆนะคะ ที่จังหวัดอะไรฮะ
นครปฐมครับ
เย้ ก็วันนี้นะคะเราจะไปนครปฐมกันอย่างที่บอกเนาะแผนคร่าวๆคือไปดูบัวคาเฟ่ค่ะจบแล้ว ข้าวไหม
ใช่
<laughs> แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเราก็อาจจะไปคาเฟ่นะคะทุกคนวันนี้นะคะมีความเป็น earth tone หรือเปล่านี่นะคะ สีขาว สีครีม สีน้ำตาล แล้วก็สีขาวนะคะ เวลาที่เราอ่ะจะไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ถ้าเราอยากได้รูปสวยๆใช่ไหมอย่างแรกสุดนะคะ เราก็จะต้องเข้าไปดูก่อนว่าสถานที่นั้นอ่ะเป็นสถานที่สีอะไร ลักษณะแบบไหนแล้วก็แต่งตัวแบบไหนสีอะไรถึงจะเข้านะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่รู้สึกอยากได้รูปเยอะๆใช่ไหมดูแบบสถานที่มันดูมีหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเนี่ยใส่ชุดเดิมมันก็แบบอาจจะดูน่าเบื่อหรือเปล่าหรือใช่ไหมวิธีการก็คืออะไรคะ
ก็เอาชุดมาเปลี่ยนสิครับน้อง
เก่งมากค่ะ บางทีที่แบบเราเนี่ยไปไหนไกลๆใช่ไหมแล้วแบบสถานที่สมมติเราไปสองสามที่ หรือไปสถานที่ที่มันดูมีวิวในการถ่ายเยอะๆอะไรเงี้ย เราก็จะเอาชุดมาเปลี่ยนนะคะ มาเผื่อนั่นเองก็จะเห็นจากข้างหลังนะคะ เดี๋ยวรอไปดูกันเลยเนาะที่นครปฐมค่ะ ถึงแล้วค่ะ ดูบัวคาเฟ่นะคะ โอ้โห ใหญ่มาก ตอนนี้คือยังไม่ได้กินข้าวมาเลยตั้งแต่เช้านะคะ หิวมาก เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ดูบัวคาเฟ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เข้ามาข้างในแล้ว คือพื้นที่ใหญ่มากเลยเนาะ มันดูมีหลายอย่างให้ทำแบบเป็น activity เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้คือเราหิวข้าวมากค่ะ
อืมใช่
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
หาอะไรกินกัน
ไปเลย มันคือตัวอะไรไม่รู้ น้องหลับอยู่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นี่วอกสั่งอะไรไป
ข้าวขาหมูครับ
อ๋อทำไมต้องเก๊กตอนต่อเขาสั่งอะไร
เล็กแห้งไม่เผ็ด และแห้งไก่ไม่เผ็ด
เล็กแห้งไก่ใช่ ราคาก็50 ถึง 55นะคะ แล้วแต่ร้านเราลองดูกันเนี่ย ข้างในร้านน่ารักมากทุกคน เป็นร้านโยเกิร์ต ที่แต่งน่ารักมาก เราจะมาลองชิมไอติมโยเกิร์ตอันนี้นะคะ
นี่คือลองชิมไปคำแรกเลยนะครับ
อร่อยมากค่ะทุกคน ต้องมาลองกิน
ปกติเวลามากินไอติมกัน ผมก็จะนั่งเฉยๆแล้วก็แอมก็จะป้อนนะครับ
ตอนนี้เราก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับ
กินกาแฟแล้วด้วย
ทั้ง
ตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใน part ของที่มีแบบว่าพวกสัตว์ต่างๆแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะเดินไปหาเจ้าสัตว์ตัวแรกที่ทำให้เราอยากมาที่สุดนะคะ ก็คือ
เต่า เต่า เต่า
โอ้ กระต่าย กระต่ายค่ะทุกคน ก็ กว้างขวางมากนะ เดี๋ยวเราไปดูกระต่ายกัน โอ้มีถึง3ตัว
อุ้ย
ดูความ ไม่ใช่สีน้ำตาลนะโคน นี่นะคะ อันนี้ก็คืออาหารกระต่ายนะคะ เมื่อซื้อออกมาแล้วนะคะ วิธีการให้ก็คือเปิดแมสออกนะคะ ไม่ห้ามเลย จะให้เขากินจริงๆให้ไหม
ไม่
<laughs> ล้อเล่น อันนี้ต้องให้กระต่ายห้ามกินเอง
อืม วิธีการให้คือต้องจับที่ปลายนะครับ แล้วก็อย่าไปใกล้เกิน เพราะว่ากระต่ายจะกัดนิ้วเราได้นะครับ กระต่ายนี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่ถ้าโดนกัดเนี่ยต้อง แผลที่โดนกระต่ายกัดเนี่ยจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อบาดทะยักนะครับ คือฟันของกระต่ายเนี่ยครับมันค่อนข้างยาวมาก ถ้ากัดลงไปแผลเนี่ยจะมีความลึกมากกว่าความกว้าง ก็คือเรียกว่าเป็นแผลที่ลึกเสี่ยงต่อการที่แบคทีเรียในแผลเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นครับ แล้วก็แบคทีเรียที่ชอบแผลแบบนี้เนี่ยก็เป็นพวกบาดทะยักนั่นเอง
ใช่ แล้วที่เสี่ยงบาดทะยักเพราะว่าส่วนใหญ่เชื้อจะอยู่ในดินใช่ไหม แล้วกระต่ายก็จะแบบเนี่ยคลุกเคล้ากับดินโคลนดูจากตัวนะคะ น้องสีขาวนะไม่ใช่สีน้ำตาล
ก็ขาวอยู่นะครับ
และบอบอก็ได้เลือกแล้วนะคะ กระต่ายก็คือตัวนี้นั่นเอง เพราะอะไรรู้ไหม ให้ทุกคนทายนะคะ 1นะคะ ช้อยที่1 สาเหตุที่เลือกตัวนี้เพราะตัวขาวค่ะ 2 คือหูดำ 3 ก็คือขอบตาดำค่ะ <laughs> เฮ้ยบอบอกน่ารักอะ เมื่อกี้กระต่ายมันแบบไหนตัวผู้ นี่คือกวางตัวผู้เหรอ ร้องไงกวางร้องไง
แหม
<laughs> ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ขายขนมแล้วก็แลกคูปองเนาะ เราได้คูปองมาแล้วไหนโชว์หน่อยครับ เย้ โอ้โห ชน โบจะไปทำอะไร
ไฟปลาลูกโป่ง
ไป โบจะนำเลย แหมเขามีการพูดพร่ำทำเพลง <laughs> เกลียดการที่ว่ามาถึงร้านปุ๊บคำถามแรกคือรางวัลใหญ่อยู่ไหน
ปาไม่โดนสักอันเลยโดนอันเดียว
<laughs> เก่งแล้วถ้าเป็นเขาคงไปโดนหน้าบล็อกอะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ก็จะเห็นว่าที่นี่นะคะ มีที่เที่ยวแบบที่ถ่ายรูปที่เล่นกิจกรรมอะไรเงี้ยเยอะมากเลยเนาะ
นี่นะครับแล้วก็คือว่าเราสองคนอยู่กับ น้องควายนะครับ ไงครับความรู้สึกในการให้อาหารน้องควายเทียบกับให้ตอนให้พวกกระต่ายอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าลิ้นยาว <laughs> มันแบบมันจะแบบเหมือนเอาลิ้นมันมากินอ่ะ ก็แบบมีความน่ากลัวนิดหน่อยตัวใหญ่ๆกลัวโดนกระทืบ
แต่มันดูเหมือนงับเข้าไปเลยนะแบบดึงเข้าไปเลย
ใช่จะเอาลิ้นตวัดแล้วก็ดึง
พอเป็นกระต่ายมันจะดูแบบค่อยๆกัดใช้ฟันกัดปะ
ใช่ กระต่ายมันจะ จริงๆมันมีเรือเป็ดนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู แต่ว่าคิวยาวมากเราไม่สามารถรอได้จริงเนาะ
ครับ
คิวยาวมากเราไม่สามารถรอได้จริงไม่สามารถรอได้จริง
ไม่สามารถรอได้จริง
นี่นะคะเราก็กำลังปั่นเรือเป็ดอยู่นะคะ ก็ ตอนแรกกำลังจะกลับแล้ว แต่ว่าเห็นว่าแบบเฮ้ยมันว่างพอดีก็เลยมานะคะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นมากตอนนี้ก็จะมีปั่นแล้วก็ปั่นฟรีด้วยนะคะทุกคน เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนครับ
ไปที่ It's Your Boy Lemon Me Farm ครับผม
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังขับรถออกจากดูบัวคาเฟ่นั่นเองนะคะ ซึ่งกำลังจะไปที่
จับแล้ว
นี่มันจับหัวเขา <laughs> ผู้ชมบอกว่าไม่รู้เรื่องสักทีหรือจะไปไหน ก็จะไป Lemon Me Farm นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะซึ่งเป็นคาเฟ่นั่นเอง เราอยู่ดูบัวตั้งแต่ประมาณเที่ยงถึง4 โมงเย็นนะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่ต่อไปกันเลย
และนี่นะครับ แหมมะลิก็คือ มาใน ลุคใหม่แล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวนะคะ นี่ก็คือ Lemon Me ซึ่งมันต้องเข้าไปข้างในถึงจะไปโซนคาเฟ่นี่นะคะ เราก็ถึงหน้าคาเฟ่แล้วจะให้บล็อกนี่พาไปนะคะอ้าวสุดยอดค่ะ อ้าว ไปเลยค่ะพาไปเลย นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือข้างในนะคะ ตรงที่อันนี้จะเป็นด้านคาเฟ่เนาะซึ่งมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ จะเป็นฟาร์มเมลอนนั่นเองค่ะ ไม่แก้ให้เลย
เลมอน
ขอบคุณจ้า ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีที่ถ่ายรูปนั่นเองนะคะ เนี่ยก็จะมีแบบตรงเต็นท์อะไรมากมายนะ เดี๋ยวเราจะถ่าย Reels ไว้ด้วย ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูนะคะทุกคนเผื่อใครจะไปทำตามกัน
長い夏の朝に目覚め、やがて歩き出すまで。
ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เราก็เที่ยวจนจะหมดวันแล้วเนาะ
ครับ
เย็นแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วครับ
ขอดูนาฬิกาหน่อยค่ะ
เป็นนาฬิกาแดด
มองไม่เห็นนะคะค่ะทุกคนก็ประมาณเย็นๆแล้ว6 โมงนะคะ
อืม
เราก็คงจะปิดทริปวันนี้นะคะสำหรับเที่ยว one day trip ที่นครปฐมนั่นเองนะคะ สนุกมากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยจะสนุกกับเราหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะคะ ให้พาไปเที่ยวหรือทำ vlog อะไรด้วยกันอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะมาตาอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับใครที่อยากให้พาไปไหนอะไรอย่างงี้ก็บอกได้เลยเนาะ
ครับ
พูดซ้ำปะเนี่ยเอาไปเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะไหนปิดคลิปให้หน่อย
ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กระดิ่งดิ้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 งให้ด้วยนะครับผม
ช่องไหน
ช่อง ammriss นะครับ
ค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย